รัฐตุ้นซวิ่นหรือเตียนซุนหรือเตียนซวิ่นเป็นรัฐที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมีลักษณะทางภูมิประเทศที่เอกสารจีนระบุว่าเว้าลึกเข้าไปในทะเลหลายพันลี้เรือไม่เคยสามารถแล่นผ่านไปได้โดยตรงจึงเหมาะแก่การเป็นจุดพักและเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่สำคัญในอดีตแต่ละวันมีคนมาเป็นหมื่นๆคนและมีสินค้าล้ำค่าและอัญมณีมีอยู่ทุกชนิดเนื่องจากเป็นจุดนัดพบของการค้าจากตะวันออกและตะวันตกจากทิศตะวันออกมีการติดต่อกับเจียวโจวเวียดนามตอนเหนือซึ่งเชื่อมต่อไปยังจีนส่วนทิศตะวันตกติดต่อกับเทียนจูอินเดียหรือชมพูทวีปอันสีเปอร์เซียนอกจากนี้ตุ้นซวิ่นยังมีสินค้าเฉพาะถิ่นเช่นจิ๋วซู่คล้ายต้นทับทิมที่นำดอกมาหมักเหล้าและหัวเซียงพืชสมุนไพรเครื่องหอมและยังมีประเพณีการฝังศพด้วยนกอันเป็นเอกลักษณ์สะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่นเดิมผสมผสานกับวัฒนธรรมอินเดียที่รับเข้ามาปรับใช้